สวัสดี ประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้ อี พี ที่หกแล้ว อี พี ที่หก จะเป็นการตกปลากดกลางคืน หรือเรียกอีกอย่างว่า night fish สนุกแค่ไหนจะคอยติดตามกันนะครับณบ่อยี่สิบสอง Fishing Park ของเราเอง เค เข้ามาถึงบ่อแล้ว ดินดำน้ำชุ่มมาก ดูบรรยากาศสิครับ ว้าว นี่ เป็นยุทธศาสตร์หลักของเรา ของกลุ่มพยัคฆ์มัจฉาเรานั่นเองนะครับ บ่อยี่สิบสอง Fishing Park ครัวนพเก้า วันนี้เราจะไปที่ทศ ตรงนู้นน่ะนู่น ทศเราอยู่นู่นนะครับ เพื่อตกปลากดยามค่ำคืน ติดตามชม ไอ้ที่มันเปลี่ยนได้ พวกน้ำพวกอะไรไม่ได้หมดแล้วนะ หลังคานะฮะ หาไปหาที่ใส่ก่อนหาที่ใส่ก่อน
ได้ป่ะ ไหนดูไหนดูตัวสิโอ้ไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้อะ
เลยเลย โอ้โหสิวท่วมเลยครับเฮีย วันนี้ก็ ฝนหยุดแล้ว ฝนตกทั้งวันเลย แล้วก็จะเป็นไนท์ฟิชนะครับ ตอดแล้วครับยุงยุงตอดแล้ว <laughs> นี่ลงเบ็ดกันแล้ว อุปกรณ์ครบ อาหารน้ำดื่ม ท่านแรกเลยครับนี่นะครับนี่นะครับ ยี่สิบสอง Fishing Team ดูเสื้อทีมด้วยนะครับ ดูน้ำ ถ่ายได้แล้วที่ถ่ายนะครับ นี่ ถามว่าโม ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกนี่ปลาดุกได้เตือนครับปลาดุก นี่ปลาดุกแล้ว สมบูรณ์แบบมันเอง
เออ มันฮอตเลย ดีไหม เฮ้ยเปลี่ยนมุมว่าไปมุมนู้นดีกว่า
นี่วันนี้ได้แชมป์นะครับจานเงาะสองตัวแล้วรู้สึกไงครับจานเงาะ
เดี๋ยวเซียนปลาปลดปลาไปได้อยู่
โอ้ย
อืมไงเมื่อกี้มันไม่เข้า
โอ้ตายไปเนี่ย
มันไปใช้ไปใช้ไอ้ซีกเล็กเข้าไง
ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกสองตัวแล้วปลาดุก
เมื่อกี้ใช้ซีกเล็ก เอ้า
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกสองตัวแล้วปลาดุก ถ่ายไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่เห็นเลย นี่นะครับปล่อยนะครับ ตีสามแล้ว ปล่อยกบเอาเลิกเอาชัยกันครับ นี่ ไม่ครบไม่พอจานเลยก็ต้องปล่อยเพิ่งเพิ่งถ่ายรูปกัน นั่นปล่อยแล้วยังปี้กันเลยครับ หายไปตัวหนึ่ง ตกปลา กดน้ำไหล อี พี ที่หก รอบที่สอง <laughs> มาดูกันจ้า
นี่กดด้วย สุดยอดสุดยอด
กดยักษ์ นี่ กด กดยักษ์ ใส่ผักเยอะๆหน่อยนะครับงานยักษ์ล้วนๆ ไอ้ที่มันเปลี่ยนได้ พวกน้ำพวกอะไรไว้ในนี่หมดอะ หลังคานะฮะ